สวัสดีครับทุกคนผมแมมโบ้ครับ part นี้จะมาแนะนำวิธีการนะครับแคปเจอร์ยังไงนะครับ ไม่ให้ติดรูปโปรไฟล์ของคนที่แคปแล้วก็ รูปโปรไฟล์ของคนที่ส่งมานะครับอ สอบถามมาจากหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ เกี่ยวกับการแคปเจอร์หน้าจอนะครับ บางทีที่เราไม่อยากไปตกแต่งภาพเพิ่มเติมเนี่ยเราสามารถแคปเจอร์แล้วส่งให้ เพื่อนของเราได้เลย โดยที่ไม่ติดรูปโปรไฟล์ของเพื่อนนะครับ เหมาะสำหรับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะครับ หรือว่า แคปเจอร์ต่างๆ ที่เราไม่อยากให้ระบุตัวตนนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนและวิธีการแคปกันครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้าไปที่ แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ จากนั้นก็เลือก Capture นะครับ ในส่วนของ ต้องการแชทที่ต้องการจะแคปนะครับอ่าเป็นในส่วนนี้ ตรงนี้แล้วกันนะครับ เวลาที่ทุกคนจะแคปเนี่ยให้ทุกคนเลือกอ จิ้มไปที่ ข้อมูลนะครับ แชทแชทนั้นนะครับ จากนั้น เลือกไปที่ เมนูการจับภาพนะครับ จากนั้นก็ทุกคนเลือกแถบที่ทุกคนจะ เลือกที่จะแคปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เลือกลงไป เดี๋ยวผมจะเลือกโดยประมาณนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นให้ทุกคนกดไปที่จับภาพปกติอ่ะมันก็จะแคปแต่ว่ามันจะติดโปรไฟล์นะครับ แต่ว่าในส่วนที่สองที่เป็นซ่อนเนี่ย อ่า เห็นไหมทุกคน มันจะซ่อนเป็นรูปอ่ารูปต้นมะพร้าวรูปดวงจันทร์ตรงนี้จะไม่เห็นโปรไฟล์นะ แต่ถ้าเรากดแสดงเนี่ยเห็นไหมมันจะเห็นโปรไฟล์นะครับ เราก็กดซ่อนไปนะครับจากนั้นก็เลือกจับภาพ ในลำดับต่อไปนะครับ โอเค นี่ครับ ภาพที่เราแคป เราก็สามารถตกแต่งรายละเอียดได้นะครับ เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ เหมาะสำหรับ การแคปแบบไม่แสดงตัวตนนะครับ จากนั้นก็ให้ทุกคนกดบันทึกนะครับที่ มุมขวานะครับ ตรงนี้ก็จะบันทึกเข้าไปในเครื่องเรานะครับ หรือว่าจะไปที่การแชร์ เราจะแชร์ไปตรงไหนก็ได้นะครับ แชร์ให้เพื่อนเราแชร์ให้กลุ่มอื่นนะครับ เราสามารถทำได้หมดเลยนะครับ แค่นี้เองครับทุกคน มันง่ายมากแล้วก็บอกเลยว่าทำได้ทุกคนแน่นอนนะครับสำหรับ ใครที่อยากจะแคปเจอร์หน้าจอแบบนี้ก็เรียนรู้วิธีที่ผมสอนนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็กด back กลับครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แมมโบสวัสดีครับ